เอามาดูแบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ ข้อนี้บอกว่าอัตราค่าเข้าชมของสวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ เป็นดังนี้ ผู้ใหญ่คนละ สองร้อย เด็กคนละ หนึ่งร้อย และปรากฏว่ามีผู้เข้าชมทั้งหมด ห้าพัน คน และขายบัตรชมได้เงินทั้งหมด หกแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท อยากทราบว่ามีผู้ใหญ่และเด็กเข้าชมสวนสัตว์แห่งนี้อย่างละกี่คน อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาทำการกำหนดตัวแปรก่อนเลย เนื่องจากเขาถามว่ามีผู้ใหญ่กี่คน และก็มีเด็กกี่คน ดังนั้นเราจึงให้ผู้ใหญ่มี x คน และเด็กมี y คนไว้ก่อนค่ะ จากนั้นไปดูอัตราค่าเข้าชมสวนสัตว์ ทีนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยคิดคนละ สองร้อย ส่วนเด็กนะคนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ผู้ใหญ่มีทั้งหมด x คน ถ้าคิดคนละ สองร้อย ส่วนเด็กมี y คน คิดคนละ หนึ่งร้อย จะคิดเป็นเงิน ถ้าผู้ใหญ่ก็คือ สองร้อย x บาท ส่วนเด็กก็จะคิดเป็นเงิน หนึ่งร้อย x บาท จากนั้นไปดูสิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ โจทย์ให้มาบอกว่ามีผู้เข้าชมทั้งหมด ห้าพัน คน ดังนั้นเราก็เลยจะได้ สมการแรก เขาบอกว่าคนรวมทั้งหมด ห้าพัน คน แต่ว่าผู้ใหญ่มี x แล้วเด็กมี y รวมกันได้ ห้าพัน แสดงว่า x บวก y เท่ากับ ห้าพัน เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปสมการที่สองบอกว่าขายแล้วได้เงิน หกแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย แสดงว่าเราเอาจำนวนเงินคือ สองร้อย x ไปบวกกับ หนึ่งร้อย อันนี้เป็น หนึ่งร้อย y นะคะ อ่ะ บวกกับ หนึ่งร้อย y ก็จะเท่ากับ หกเก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ เป็นสมการที่สอง จากนั้นเราก็จะมาแก้สมการสองอันนี้ค่ะ ถ้านักเรียนสังเกต นักเรียนจะเห็นว่าสมการสองอันเนี้ย สมการที่สองเนี่ย เป็น สองร้อย เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็เป็น หก หกแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย จะเห็นว่ามันมีเลขศูนย์ทั้งหมดเลย เราจะทำให้ตัวเลขมันน้อยลงนะคะ โดยการเอา หนึ่งร้อย มาหาร เพราะฉะนั้นเราจะเอาสมการที่สองหารด้วย หนึ่งร้อย เวลาหารด้วย หนึ่งร้อย เลขศูนย์ก็จะหายไปสองตัว ดังนั้นก็จะได้ สอง x บวก y เท่ากับ อันนี้เช่นเดียวกันค่ะ เลขศูนย์หายไปสองตัว หก เก้า ห้า แปด เป็นสมการที่สาม จากนั้นให้นักเรียนไปโฟกัสที่สมการที่หนึ่ง กับสมการที่สาม เราจะเห็นว่าสมการนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ y นะคะ ถ้านักเรียนจำได้ ถ้าเหมือน เราจะลบ แต่ถ้าต่าง เราจะบวก ข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นบวก y กับบวก y เหมือนกัน แสดงว่ามันเหมือน ดังนั้นให้เราจับสองสมการนี้ลบกันค่ะ วิธีการลบกันก็คือพยายามเอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะ สังเกตว่าถ้าเราลบกันเนี่ย y มันจะหายเนาะ แล้วมันจะเหลือ x นะคะ อันนี้เป็น สองเอ็กซ์ อันนี้เป็น x อันนี้เป็น หกพันเก้าร้อย อันนี้เป็น ห้าพัน แน่นอนตัวที่มากกว่าคือสมการที่สาม เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเอาสมการที่สามเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยสมการที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่หายไปแน่ๆคือ y เราก็จะไม่พูดถึงแล้ว เราก็จะเหลือฝั่งนี้คือ สองเอ็กซ์ แล้วก็ลบด้วยสมการที่หนึ่งก็คือ x ส่วนฝั่งนี้ก็จะเหลือ หกพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ลบด้วยฝั่งนี้ก็คือ ห้าพัน พอลบแล้ว สองเอ็กซ์ ลบ x ก็จะเหลือ x ส่วน หกพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ลบด้วย ห้าพัน ก็จะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะคะ พอเราได้ x แล้วนะคะ ถ้านักเรียนจำได้ เราได้ x เป็นเท่านี้ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำ x เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่ได้ไปแทนในสมการที่หนึ่งนะคะ เพราะมันโล่งสุดๆเลย สมการที่หนึ่งนะคะ เราก็เลยจะได้ สมการที่หนึ่งเนี่ยบอกว่า อ่ะ สมการที่หนึ่งเนี่ย อ่ะ จากสมการที่หนึ่งก็คือ x บวก y เท่ากับ ห้าพัน นะคะ เราจะได้ x ให้แทนด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บวกด้วย y จะเท่ากับ ห้าพัน จากนั้นอยากได้ y ทำยังไง เราก็ย้าย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไปกลายเป็น ห้าพัน ลบด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด อ่ะ หาผลลบค่ะ เราเอา ห้าพัน เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เราก็จะพบว่า y ของเราจะมีค่าเท่ากับ สามพันสี่สิบสอง เราก็ได้ y ออกมา เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่ามีผู้ใหญ่แล้วก็เด็กอย่างละกี่คน เราก็มาตอบตรงนี้ค่ะ ดังนั้น มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็คือ x นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คน และเด็ก สามพั พันสี่สิบสอง คน อ่ะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่า น้ำหวานมีเงินเก็บอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อ่ะ นี่คือเงินทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ ในเงินจำนวนนี้ส่วนหนึ่งเขาเอาไปฝากธนาคาร ฝากธนาคารเนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ยได้ทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนำไปลงทุน ลงทุนเขาจะได้รับเงินปันผล หกเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าพอถึงสิ้นปีเนี่ยเขามีรายได้ก็คือมาจากทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ปันผลเนี่ยทำให้เขาเกิดรายได้เพิ่มขึ้น รายได้ของเขาเนี่ยรวมกันได้ทั้งหมด หกพัน บาท อยากทราบว่าเขานำเงินไปลงทุนแต่ละประเภทคิดเป็นเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามหาว่าเงินที่เอาไปฝากธนาคารเนี่ยเพื่อที่จะรับดอกเบี้ยเนี่ยฝากไปเท่าไหร่ และเงินที่นำไปลงทุนเพื่อที่จะปันผลเนี่ยเพื่อที่จะได้รับเงินปันผลเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่จากเงินแสนห้าทั้งหมดที่เขามี ดังนั้นเราก็กำหนดให้เลยค่ะ ให้ เขาเอาไปฝากธนาคารนะคะ x บาท และนำไป ลงทุน y บาท โอเค เพราะฉะนั้นสมการแรกที่เราจะได้ค่ะ ก็จะมาจากประโยคนี้เลย ก็คือประโยคที่ว่าเขาน่ะมีเงินเก็บอยู่ทั้งหมดแสนห้านะคะ ถ้าเขามีทั้งหมดแสนห้าแบ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็น x ส่วนหนึ่งกับ y ดังนั้นสมการที่เราจะได้นะคะ เราก็จะได้สมการแรกเลยก็คือ x บวก y รวมกันได้แสนห้านั่นเอง นี่คือสมการที่หนึ่ง ต่อไปไปดูการคิดเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยแล้วก็ของเงินปันผลที่เขาได้กันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็หมายความว่าถ้าฝากธนาคาร x บาท เขาจะ ได้ เงิน สองเปอร์เซ็นต์ คืออะไร สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองส่วนร้อยนั่นเอง ของอะไร ของเงิน x บาท ดังนั้นเขาจะได้เงินไปทั้งหมด สองส่วนร้อย x ส่วนเงินลงทุน เขาลงทุนไปทั้งหมด y บาท เขาก็จะได้เงินที่เป็นเงินปันผลออกมา หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกส่วนร้อย y บาท นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเงินทั้งสองอย่างที่ครูพูดมาเนี่ยมันรวมกันแล้วได้หมด หกพัน บาท ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่า สองส่วนหนึ่งร้อย x บวกกับ หกส่วนหนึ่งร้อย y จะเท่ากับ หกพัน บาท เป็นสมการที่สอง พอเราได้สองสมการเนี่ย เราจะเห็นว่าสองสมการเนี้ย สมการที่สองมันมีตัวเลขที่ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันติดส่วนที่เป็นส่วนร้อยอยู่นะคะ ปกติถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ย ถ้าเราต้องการทำให้ส่วนมันหายไปเนี่ย ให้เราคูณด้วยตัวที่เป็นส่วนนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ส่วนที่เป็นหนึ่งร้อยหายไป เราก็จะนำหนึ่งร้อยไปคูณกับสมการที่สองเลยค่ะนะคะ เราก็จะได้หนึ่งร้อยคูณกับสมการที่สอง เราก็จะพบว่าถ้าคูณหนึ่งร้อยเข้ามันก็จะตัดกัน นึกออกไหมคะ คูณหนึ่งร้อยเข้าให้ครบทุกตัวก็ตัดกัน แล้วตัวนี้ก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วครูจะได้ว่าตัวนี้จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก หก วาย เท่ากับคูณหนึ่งร้อยนะคะ เดิมเป็น หกพัน คูณหนึ่งร้อยเติมศูนย์สองตัวค่ะ กลายเป็น หกแสน นะคะ เป็นสมการที่สามนะคะ จากนั้นเราจะเห็นว่าเราจะทำกับสมการที่หนึ่งคือสมการนี้ แล้วก็สมการที่สามคือสมการนี้ เพียงแต่ว่าหน้าตัวแปรมันยังไม่เท่ากันนะคะ หน้าตัวแปร x ตัวนี้ยังเป็น x ยังเป็น สอง เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น y ตัวนี้เป็น หก วาย ยังไม่มาเจอกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำให้ตัวเลขข้างหน้ามันเท่ากันนะคะ โดยการเลือกมาหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นครูขอเลือกตัวแปร x แล้วกันนะคะ อันนี้เป็น สอง เอ็กซ์ อันนี้เป็น x ทำไงจะเท่ากันได้ เราก็ต้องคูณด้วยสอง เพราะฉะนั้นให้เอาสองคูณสมการที่หนึ่งค่ะ อ่ะ สมการที่หนึ่งคือสมการนี้นะคะ เอาสองคูณเข้านะคะ เราก็จะได้ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับ สองคูณกับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็จะเท่ากับ สามแสน นั่นเอง ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยนะคะ เป็นสมการที่สี่ จากนั้นให้เราใช้สมการที่สามกับสมการที่สี่ในการแก้ระบบสมการ เราจะเห็นว่าตัวเลขข้างหน้าคือ สอง เอ็กซ์ ซึ่งมันเท่ากันแล้ว ให้เราจับสองสมการนี้ลบกันนะคะ อ่ะ เอาสมการที่สามเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยสมการที่สี่ แน่นอนว่าถ้าเราลบกันเนี่ย สอง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ ก็จะหายนะคะ สมการที่สามเหลือ หก วาย ลบด้วยสมการที่สี่ก็คือ สอง วาย ส่วนฝั่งนี้ก็คือ หกแสน ลบด้วย สามแสน อ่ะ เราก็จะได้ว่า หก วาย ลบ สอง วาย ก็จะเหลือ สี่ วาย เท่ากับ หกแสน ลบ สามแสน ค่ะ ก็จะเหลือ สามแสน อยากได้ y ย้ายสี่ลงไปหารค่ะ หารด้วยสี่ เราก็จะพบว่า y มีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะคะ อ่ะ พอได้ y เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรานำ y เท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน แทนในสมการไหนก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งตัวที่โล่งที่สุดที่บอกคือสมการที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นครูแทนในสมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่งนะคะ บอกว่า x บวก y เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเราจะได้ x บวกกับค่า y ให้เปลี่ยนเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้น x ของเราที่จะได้มาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลบด้วย เจ็ดหมื่นห้าพัน นั่นเอง ซึ่งเราก็จะพบว่า x ของเราเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ดังนั้นพอเราได้คำตอบแล้ว เราก็จะมาสรุปว่า ดังนั้นเขาเลือกที่จะฝากธนาคาร ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวเลขที่ได้มาทั้งสองอันมันเท่ากันเลยใช่ไหมคะ เราก็บอกเลยว่าฝากธนาคารและลงทุนอย่างละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่ากันเลย จบข้อนี้นะคะ